สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาใส่ปุ๋ยอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับสูตรผสมพี่น้อง ผสมทั้งยูเรีย อ่าตัวนี้เขาผสมมาเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย ฝนตกมาเมื่อวานเนี่ยเนาะ มีน้ำแช่แล้วครับ พุ่น ฝนตกทีเดียวพี่น้องนี่ น้ำเต็มงานหน้าแล้วครับนะ สบายเลย <laughs> นี่บรรยากาศ มองนี่ว่ามีเขาครับ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยก่อนกะสิสาม อ่ะ สามเอาอย่างพี่น้อง สามไม่ง่าย สามเขา ฟาดไปเลยครับ <laughs> สูตรของผมไอ้ฟาดอย่างเดียวเลยนี่ นวดไปเลย คู่ที่สอง <laughs> ต้องนี่ว่ามีน้ำไหมน้องนี่ คือกล้าเลยครับผมนี่ เหลืองานสุดท้าย <laughs> เอาหนาตึ๊บเลยครับผมนี่ หนาแห้ง ฟาดไป นี่ครับสูตรวิธีการใส่ผมปุ๋ยของผมเนาะ วิธีใส่ปุ๋ยของผมแบบนี้ครับผมนี่ นี่ครับ หลังจากที่ ใส่ปุ๋ยแล้วๆเนาะ วันนี้เขาก็จะไปสามเขาพี่น้องวันนี้ เขาก็เหยียบมันก่อนว่ามันล้มมั้ง ถ้ามันล้มก็เอาจอบขุดนิดนึงครับซับนิดนึงเนาะ ซับนิดนึงเพราะมันล้มนะ โคตรงา <laughs> เกณฑ์ ครับเพราะมันเละนิดนึงครับผม นี่ครับอย่างนี้ครับนี่ อ๋อครับผมมานี่ ยกออกมามัน นี่พี่น้องเอามานี่แล้วครับ <laughs> ยกมาตั้งไว้เลยพี่น้อง วางไว้เลย ซ้อมเขาง่ายๆครับนี่สามเขาง่ายๆนั่น เดี๋ยวเขาก็ติดติดเองครับ มองไหนนะนะยกออกมา นี่ <laughs> ยกออกมาเขาก็แยกแบกแยงมานี่พี่น้องนี่แบ่งครึ่ง นี่ วางไว้ครับ เขามีดินอยู่แล้วเนี่ย เขาจิ นี่ เขาบ่ไปใส่ครับนี่อยู่สิเลย นี่ เฮ็ดง่ายๆพี่น้องไม่ยากเลย ตามเขาสำหรับผมเนาะนี่ง่ายๆ เขาก็ดิจมไปครับผมนี่จมไปเลย เอาอีก ของเราไม่ไม่เขาไม่มีดินเขาก็ของมือปากก็ได้ <laughs> บ่ยาก อืม อืม วางไว้ วางไว้เลย นี่เขาปักหน่อยนึงก็ได้ เรียบร้อยครับผมเสร็จแล้ว แค่นี้ละ <laughs> นี่พี่น้อง สามเรียบร้อยแล้วครับนั่น ในวิธีสามเขาแบบคนขี้ข้านนะแต่ว่าได้ผลดีพี่น้อง พี่น้องเถอะเบิ้งนะอีกจัก สองอาทิตย์เนาะ เดี๋ยวก็ได้แตกกอครับผมเดี๋ยวลืมละ นี่ ง่ายๆ นี่คืออย่างซี่เนาะ มองซี่มันว่างเขาก็ ไอ้พี่น้องอยากสามเนาะ ขุดเอามองนานี่ครับ เอาวางปั๊บไปนี่นั่น ได้แล้วพี่น้องนี่ อืม วางไว้ อืม อืมพอ เรียบร้อยครับผมนั่น ได้แล้ว <laughs> พุ่นอีกมุมหนึ่งอยู่พุ่น เดี๋ยวไปอีกมุมหนึ่งอยู่พุ่นพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเล่นทงยังคักเลย <laughs> มาชมบรรยากาศทงไร่ทงนา นี่ครับมองนี่เบิ่งนี่พี่น้องนั่น เขาบ่มีแล้วครับนั่น ภาษาอีสานเขาเรียกว่าสามเขาพี่น้อง เออหรือว่าซ่อมนั่นแหละ ซ่อมโอ้ตัวนี้ล่มดีอยู่ ซ่อมเขามองเลยเขาบ่มีเขาก็ เอาเขามาปักไว้ครับ แต่มันแน่นเขาก็เอาจอบไปพี่น้องจับเลย จับพอมันลมๆเลยครับผมพ่อ อ่าเขามันลงได้นะ แต่มันเกณฑ์แห้งมันก็บ่ลงเลยพี่น้อง ผมว่าจนว่ามันมีน้ำผมก็มาซ่อมนะพี่น้อง แต่มันมีน้ำก็บ่เฮ็ดครับมันบ่ได้ผล นี่ ยกตัวไว้เลย จงมาวางไว้ วางไว้ บ่ต้องไปถอนให้ ง่ายพี่น้อง ง่ายๆบ่ เรียบร้อย นั่นพี่น้องเบิ่งที่ล่ะ ง่ายไหมครับผม ซ้อมเขา <laughs> ขันมีน้ำบ่ยากพี่น้องง่ายๆครับผม เอาคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ